วิธีการแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word ก็คืออเปิดไฟล์ PDF ขึ้นมา หลังจากนั้นไปที่เมนูไฟล์ เลือก Export to เลือก Microsoft Word เลือกเป็น Word เวอร์ชันปกติ หลังจากนั้นเลือกพื้นที่ Save สังเกตจะเป็นไฟล์ type จะเป็น .docx นะครับ กด Save เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์ Word ที่เราทำการแปลง สังเกต สระ จะมาครบทุกตัว ประเด็นสำคัญของการแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์ Word ก็คือไฟล์ PDF ที่เราจะแปลงเป็น Word จะต้องมีการแปลงจากไฟล์ Word มาเป็นไฟล์ PDF ก่อน ซึ่งหากเป็นไฟล์ PDF ที่ได้จากการสแกน หรือได้จากภาพถ่าย จะไม่สามารถแปลงเป็นไฟล์ Word ได้สมบูรณ์นะครับ